พระแม่โพสพ เทวีแห่งข้าวพันธุ์ธัญญาหาร ตามคติความเชื่อของไทยที่เป็นที่เคารพสักการะและกราบไหว้บูชา ตั้งแต่ครั้งโบราณของชาวไทย ลาว และละแวกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ถือเป็นผู้ที่มีพระคุณยิ่งใหญ่ในด้านข้าวปลาอาหาร โดยเฉพาะชาวนาผู้ปลูกข้าว มักจะบูชาพระแม่โพสพ เพื่อขอความอุดมสมบูรณ์ในด้านการเพาะปลูก พระแม่โพสพเป็นการแบ่งภาคของพระพรหม ด้วยทรงร้อนอาสน์ในความทุกข์ร้อนของมวลมนุษย์ เมื่อทรงตรวจดูก็พบว่าพระดาบสได้บำเพ็ญตบะด้วยความมุ่งมั่น แต่ต้องหิวโหย อดอยากเพราะขาดอาหาร อยู่ในชายป่าริมแม่น้ำ จึงได้เสด็จอวตารลงมาในนาม พระไพศพ บันดาลให้เกิดฝนตกทั่วบริเวณอาสม เมื่อฝนซาก็ปรากฏเป็นเมล็ดข้าวสาลีทั่วบริเวณ และเจริญเติบโตเป็นรวงข้าวเหลืองทองอร่าม พระดาบสจึงได้เก็บเกี่ยวข้าวมารับประทานและแจกจ่ายให้ชาวบ้าน บางส่วนให้เป็นอาหารของนกกา จากนั้นมาท่านก็ได้ดูแลรดน้ำต้นข้าวสาลีอย่างสม่ำเสมอ และได้แบ่งพันธุ์เมล็ดข้าวให้ชาวบ้านนำไปเพาะปลูก จึงมีข้าวสาลีมากมาย ทำให้ชาวบ้านพ้นจากความอดอยาก พระดาบสจึงบอกให้ชาวบ้านบูชารวงข้าว พระแม่ไพศพด้วยความเคารพนับถือที่เป็นผู้ประทานข้าวปลาอาหารให้แก่มวลมนุษย์ และเป็นความเชื่อสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน พระแม่โพสพนั้น บางตำราได้กล่าวเอาไว้ว่า นางเป็นนางฟ้าและทรงเป็นสนมเอกขององค์อมรินทราธิราชบนสวงสวรรค์ วันหนึ่ง นางได้นำดอกไม้ไปถวายให้แก่องค์อมรินทร์ พระองค์ทรงมองเห็นว่า พระแม่โพสพซึ่งมีผิวกายเหลืองทองอร่ามดูหม่นหมอง จึงให้นางเสียสละเนื้อให้แก่ชาวโลก นางจึงรับปากและเสด็จลงมา โดยเก็บเอาดอกไม้สวรรค์ลงมาด้วย เพื่อมาหาฤาษีตาไฟ ซึ่งฤาษีตนนี้จะนั่งหลับตาตลอดเวลา และลืมตาเมื่อดอกไม้ในป่าหิมพานต์บานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยจะออกจากฌานด้วย เพราะถ้าไม่ได้ออกจากฌานแล้ว เมื่อฤาษีตนนี้ลืมตาขึ้นมา ไฟก็จะไหม้ทุกสรรพสิ่ง เมื่อพระแม่โพสพเข้าไปหาฤาษี ฤาษีได้กลิ่นดอกไม้สวรรค์จึงลืมตาโดยยังไม่ได้ออกจากฌาน ปรากฏว่าไฟไหม้พระแม่โพสพจนเป็นเถ้า พระฤาษีเห็นดังนั้นจึงเกิดความแปลกใจ จึงได้ชุบชีวิต ของนางฟ้าขึ้นมาถามไถ่ พระแม่โพสพบอกวัตถุประสงค์ แล้วกลายรูปเป็นเมล็ดข้าว พระฤาษีจึงใช้ไม้เท้าตีลงบนข้าว แล้วอธิษฐานจิต ข้าวได้แตกกระจายเป็นแมลงเม่า บินลงมาตกทั่วภาคพื้นดิน มนุษย์จึงเก็บเอาเมล็ดพันธุ์พืชไปปลูกให้ลูกหลานกินสืบต่อมา อย่างไรก็ตาม พระไพศพหรือพระแม่โพสพนับว่ามีบุญคุณใหญ่หลวงแก่มนุษย์โลก ให้ได้มีข้าวพันธุ์ธัญญาหารในการดำรงชีวิต การบูชาพระแม่โพสพนั้นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเรื่อยมา แม้พระมหากษัตริย์ก็ยังคงบูชาพระแม่โพสพในทุกๆปี นับตั้งแต่รัชกาลที่ 1จนถึงปัจจุบัน ในฤดูการทำนา ชาวบ้านก็จะมีการจัดทำพิธีเคารพบูชาขอพรทุกครั้ง ในทุกๆขั้นตอน นอกจากนี้จะสังเกตได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนไทยโบราณ เมื่อรับประทานข้าวเสร็จแล้ว จะยกมือพนมไหว้ขอบคุณพระแม่โพสพอีกด้วย ลักษณะทางศิลปะของพระแม่โพสพนั้น นางทรงเป็นสตรีมีใบหน้างดงาม รัดเกล้าเพียงเล็กน้อย แล้วปล่อยสยาย ประดับด้วยอัญมณี และทองคำสีเหมือนรวงข้าว ทรงประทับนั่งอยู่บนอาสนะอันงดงาม วัดในแถบภาคกลาง โดยเฉพาะที่ตั้งอยู่ในย่านที่เป็นทุ่งนา มักมีการจัดสร้างรูปบูชาพระแม่โพสพเพื่อให้ชาวนาได้กราบไหว้สักการะบูชา นอกจากนี้ วัดหลายๆแห่งยังนิยมจัดสร้างรูปปั้นพระแม่โพสพไว้ในวัด เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของชาวนาในละแวกใกล้เคียงอีกด้วย สำหรับใครที่ดูคลิปจนจบแล้ว หากชอบคลิปของผม รบกวนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากอยากติชมในคลิปของผม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะนำไปปรับใช้ แก้ไข ให้คลิปต่อๆไปของผมดียิ่งๆขึ้นไปครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับ